โอเคนะครับ วันนี้จะมาสอนทำ หกสิบ เอฟ พี เอส อะเกม อาร์ โอ วี นะครับ ก็แรกโหลด Garena Support มาก่อนครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เอาเข้าไปครับ ปึ๊บ รอก่อนครับ ลืมบอกไว้ครับ สำหรับรุ่น Infinix Note แปด ไอ นะครับ ที่สำหรับหลายๆคนทำไม่ได้ นี่เรามาสอนให้ทำให้ได้ครับ แป๊บหนึ่งออกเข้าใหม่ มันสั่นแล้วก็ปิดเน็ตเลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ Option แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไป Unlock หกสิบ เฟรมนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ สีฟ้า แป๊บหนึ่งครับ ก็เปิดเน็ตครับ นี่ได้แล้ว ขึ้นตัวหนังสือข้างล่าง แปลว่าได้แล้วนะครับ แค่นี้ครับ ครับ แค่นี้ เรียบร้อยครับผม